คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเจ้นุชเพิ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาตามแนวทางของเจ้นุชนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นเข้าเกือบซุงวดพู้นเด้ ว่าบ่ได้เด้ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายเจ้นุชก่อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
สวัสดีจ้า เจ้นุช ว่าสิมาถามว่ามีแนวทางอิหยังมาบอกพี่น้อง FC บ่ค่ะ ฝันดีบ่น้อ
โอ้ ฝันอยู่ มาถึงนอนอยู่บ้าน
จ้า
นอนอยู่บ้าน เมื่อวาน นอนอยู่บ้าน ไปเยี่ยมคนป่วยมาเนาะ
อืม
ไปเยี่ยมคนป่วยมา เอื้อยเลาบ่สบายนะ
จ้า
ไปเยี่ยมเพิ่น เยี่ยมเพิ่นกลับมา จั่งใด มานอนแหม ผีโรงบาล จักไปใส่ชุดโรงบาลมาแหม ผู้หญิงแหม
ว้าย ผีนำมาแต่โรงบาลพู้นบ่จ้ะ
แม่น ใส่ชุดโรงบาลมาเลย สีฟ้า
อืม
มีกากบาทเรียบร้อย มีกาโรงพยาบาล
โอ
เรียบร้อย
้ คือหลอนแท้บัดทีนี้
สุดเลย จักหลอนบ่หลอนแหล้ว อั่น
เออ
คนประมาณ 30 กว่าปี
จ้า
เบิ่งคนคนนี้บ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย แต่ว่าเห็นหน้าเขาแต่ว่าบ่รู้จักเขามาก่อน
อืม
ยังจำติดตาอยู่ผู้หญิงคนนี้ จำติดตา
30 กว่าปี
แม่น ยังติดตาอยู่เดะ
อืม กลับมาจากโรงบาล กลับคืนมานี่ ยามมื้อแลงมาฝันเห็นใส่ชุดสีขาวมาหาเราเลย
มาเลย ใส่ชุดโรงบาลมาเลย เหาะมาปานนินจาโลด
จ้า ฮ้วย
<laughs> เหาะมาแหม
เออ เพิ่นมาบอกเลขบ่ในความฝัน
โอ้ยเพิ่นเครียดให้เรา จักมันเครียดอิหยัง
อ้าว
เครียดหลายหลาย
จ้า
เครียดมา เหาะมา มาจับมือเราจั่งซี้แหม จับมือ
จ้า
เราแหม จับ สิเว้าง่ายเพิ่นสิฆ่าเราล่ะ
อ้อ
เราก็เลยแบบเรามีพลังกว่าหลายเนาะ เรามีอันนี้จิต
จ้า
เรามีนี่สัมผัสหลายกว่านะ เราก็เลยจบ เราก็เลยจ่มของเราล่ะ จ่มของเรา
เออ สวดคาถา
สวดเลย บัดนี้มือนี่เปียแหม มือผีน่ะ เปียออก
ว้าย
เปียออก เปียออกแหม
จ้า
ในความฝันน่ะ แล้วบ่ปากบ่เว้าจั่งใด สูนปึดปึดมาหาเราเฉยแหม
อืม อืม
พุ่งมาใส่มือเราแหม จับมือเรา สิกะว่าสิฆ่าเราล่ะ
จ้า
แต่ว่าฆ่าเราบ่ได้
เออ
เราก็เลยเอาคืนเลย
ล้ำคอคืนเลยบ่
เออ มือนี่เราใช้แบบวิชาเลย ดุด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  มือนี่เปียออก เปีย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 ผีตัวนั้นน่ะ
ว้าย
ผีออกว่าเปีย นอนสะเดิดสะเดอขึ้นมาดูบัดนี้
เออ สะเดิดกลางดึกเลยบ่จ้า
โอ้ย กลางดึกเลย ประมาณเที่ยงคืนกับตี 1
อืม
ช่วงนั้นพอดีเลย
อืม
นอนอยู่ผู้เดียวข้างนอกแหม
จ้า
บ่ได้นอนในห้องนำเขาเดะ
โอ้ นอนนอกบ้านก็เลยมาฝัน
นอนนอกเลยเห็นบ่นอนข้างนอกเห็นบ่หม้องเห็นอันบ่ในห้องในบ้านบ่
จ้ะ มุงหน้าบ้านนั่นน่ะ
เออหม้องหั้นแหมหม้องโต๊ะอั่นโซฟานั่นแหม
โอ้ นอนอยู่ตรงนั้น
นอนอยู่หั้น นอนนั่นซุมื้อซุมื้อก็นอน
อืม จ้ะ
นั่นแหละ ลุกขึ้นมาก็เลยว่า โอ้คือฝันจั่งซี้น้อ
อืม
บัดนี้ก็เลยตี ผู้หญิงก็สี่เนาะผู้หญิงก็สี่ตายก็ศูนย์บ่
จ้ะ แม่น
ขึ้น5040ตั่วบัดนี้ก็แต้ม
เนาะ เพราะว่าเพิ่นมาจับมือเนาะ มือก็
แม่น
สี่เป็นห้าได้
แม่นนั่นล่ะก็เลยไล่ตัวนั้นเลย
อืม อืม ก็เลยมักตัวนี้เป็นพิเศษ
แม่น
จ้ะ
มักพิเศษ
อืม
นั่นล่ะตัวนั้นล่ะมักพิเศษ
มักเป็นพิเศษ
แม่นสุดสุดเลยมักแรงแล้วนะ
จ้ะ
สามตัว
แต่ว่า40นี่เน้นแรง
แม่น
มักแรง
เน้นแรงถ้าเลขสามตัวก็นั่นล่ะ
อืม เจ้นุชไปเยี่ยมญาติเพิ่นป่วยเป็นอิหยัง
มัก เพิ่นป่วยเพิ่นบ่สบายเป็นคล้ายๆแบบสโตรกไงคล้ายๆแบบคนบ่มีกำลังอะนะ
อ๋อ
มันชาแหม
จ้ะ
จั่งใด
ไปมื้อเดียวได้เรื่องเลย
ว่าได้เรื่องเลยหรือเราบ่สงสัยบ่ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ่ผีโรงบาลมันแฮ่งหลายเนาะ
อืม อาจสิ เราไปแล้ว อั่น
เราบ่ได้
เขาเว้ากับเรา เขาถามเราน่ะ เราบ่ได้ยินเออ
อาจจะบ่คุยเราอาจจะบ่รู้เรื่อง
เราบ่รู้ เราบ่เว้านำ
มันสิเครียดตั่ว
เครียดนำมาอันนี้เราเนาะ
แม่น ย้านแม่นจั่งซั้นอยู่จั่งใดแลลู่ๆใส่เราแหมโอ้จับมือเราสิขาเราก็เลยว่าเขาเจ้ามาขอส่วนบุญบ่เนาะ
อืม <laughs> จ้ะ อืม
สงสัยอยากได้บุญอยากได้ส่วนบุญก็เลยว่าไปใส่บาตรให้เพิ่นแหน่เด้อว่าซั้นว่าเพิ่นฝันเจ้าฝันเห็นเพิ่นว่า
อืม แม่น
สิไปอยู่ดอกว่าซั้นเลยว่าจั่งซี้
แต่ว่าเป็นตาใส่บาตรให้บ่ล่ะ คือมา อั่น เฮ็ดมือเปียยุ่มยะยุ่มยะใส่เราหั้นเนาะ
มาเออ มาแบบโหดร้าย
เออ <chuckles> เครียดหลายเนาะ
เครียด สงสัยย้านเราบ่ทักทายเด้
อืม
กูถามมึงคือบ่ปากสิว่าตั่ว
จ้ะ
สงสัยสิผีโรงบาลก็สิย่างคุยกับเราตั่วเนาะกูสิรู้ติว่ามึงอยู่ตรงนี้จุดนี้เนาะ
เออ ก็แนวอยู่คนละภพคนละภูมิล่ะเนาะ
อืม
ผู้ใดสิไปรู้จักล่ะเนาะ มาถามกันก็ดาย
คนละภพคนละภูมิเนาะสู
จ้ะเจ้นุชไปเฮ็ด อั่น บุญให้เพิ่นไปล่ะจ้ะ
ฮ้ายฝันมื้อวานก็สิไปตั่วจั่งใดก็ต้องไปล่ะ
อืม
เพราะว่าพระก็มายามมื้อเช้าอยู่นะมาแถวนั้นในป่าพระก็ออกมาหั้นเดะวัดป่าออกมาเส้นนั้นพอดี
ค่ะ อ๋อ อืม
เออถ้ามันใส่ก็ใส่มื้ออื่น
เนาะใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นมาขอส่วนบุญก็เซาเครียดเซาขม
มื้ออื่นสิไปหาเพิ่น
เราบ่รู้จักเดะเนาะ
ก็เราบ่รู้แหล้วตีนเตะปากเราก็บ่รู้เรื่องแล้วน่ะ
เออ แม่น สิมาเครียดให้เราจั่งใดเนาะ
เครียดจั่งใดลื้อๆมาพุ่งมือใส่
อืม
โอ้เครียดหลายในความฝันก็เครียดให้เราหลายเครียดแรง
แสดงว่าเจ้นุชนี่สิมีเซนส์เดะเนาะ มีเซนส์
แม่นประมาณ
เพิ่นอยากเว้านำอยากสื่อสาร
อยากเว้านำอยากสื่อสารแต่เราเว้าบ่ได้เราบ่รู้ว่าเจ้าอยู่หม้องใดจุดใด
จ้า จ้า สิมีรูมีปล่องหั้นนะ
ปัญหาน่ะ
เพิ่นจั่งเข้ามาได้จั่งซั้นเนาะ
แม่น ได้แม่นอยู่
อืม
ส่วนมากสิได้อิหยังก็ช่างเด้อสิได้ยินเสียงเดะ
จ้า
ได้ยินเสียงสิสัมผัสจุดนี้เลยว่า ได้ยินเสียง อันนี้นี่ได้ยินเสียงแต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยเห็นโตดอกแต่ว่าสิรู้ว่ามีเสียง
เออ
เสียงนั้น เสียงอันนั้นนี่เรารู้
ผีหม้องหั้นหม้องนี้สิมาเฮ็ดให้เรารู้ให้เฮ็ดได้ยินเสียงก่อนเลยขั้นแรก
แม่น
โอ้นั่นแหล้วมีเซนส์อีหลีตั่วล่ะ
มันสิเป็นจั่งซั้น ลางเที่ยนี่เอาแม่ไปหม้องใดหม้องใดมีนี่หม้องใดมีนี่
อืม
ย่างไปโลดขนลุกซู่เลยเดะถ้าหม้องใดมี
จ้า สัมผัสได้ก่อนหมู่
เออถ้าเพิ่นสิอยู่หม้องใดอะมันสิขนลุก
จ้า
ถ้าหม้องใดเพิ่นอยู่
อื
ส่วนมากสิได้แต่ยินเสียง
ม เคยถูกผีหลอกจักเที่ยไปจ้ะ
บ่
หรือว่ามีแต่เฮ็ดเสียงให้แต่ว่าเราก็บ่ย้านแม่นบ่
แม่ ก็บอกแต่ว่าให้เราได้ยินเสียงซื่อ
เจ้นุชย้านบ่
ก็ตื่นอยู่
อืม
ยังตื่นอยู่
สิตื่นๆยามได้ยินเสียง
อืมสักพักหนึ่งก็เซาล่ะ
จ้า อ๋อ
แต่กี้แฮ่งเนาะ
นั่นล่ะ คันอยากให้เฮ็ดบุญหาหลายกว่าเก่าอยากได้บุญใหญ่ก็
ก็ต้อง
งวดนี้ให้มันเข้าแหละเนาะ
แม่น แม่นให้เข้าติล่ะสิเฮ็ดให้โลด
จ้า แม่นเนาะ
ถ้าเข้าตัวนี้สิเฮ็ดให้โลดนี่
โตมักนี่เนาะ
เออเข้าเฮ็ดให้โลด
จ้า
บ่ได้ยาก
ให้เจ้นุชยกแนวทางให้พี่น้องแหน่ โอ้ย ผีโรงบาล ผีโรงบาลมาเข้าฝันเพิ่นมาหลอกเพิ่น หลอกเจ้นุชเนาะจ้ะ เลาไป เยี่ยม
มันป่วยค่ะ
ผู้ป่วยอยู่โรงบาลเนาะ
เอ๊ะจั่งใดนำมา
สิมาเว้านำเจ้นุช
นำมาเสยเนาะ
นำมาเว้านำเจ้นุช เจ้นุชบ่ปากเนาะ
<laughs>
ก็เลยมาเข้าฝันซะล่ะเนาะ
บ่เอา ถ้าแบบโตๆก็บ่เอากัน
อันนี้เป็นแนวทางเด้อจ้ะเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะ
อะฮะ
อันนี้เลขความฝันเนาะจ้ะ
จ้ะ นี่ความฝันจ้ะ
เลขความฝันของเจ้นุช
จ้ะ
โอ้ เลขเจ้นุชก็บ่ธรรมดาเด้ เข้ามาหลายงวดอยู่ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่น
โอ้ยสิเน้นเลยล่ะงวดนี้
เน้นงวดนี้เลย40
เออ40
40กับ740เพิ่นว่า
นี่เอาจับเลข7ใส่เลยนี่
จ้ะ คลิปนี้พิเศษซั้นเด้เพิ่นว่า
740 น่ะ พิเศษ <laughs>
เอา 740ไปเลยซั้นเด้ เจ้นุชบอก
740ไปเลยงวดนี้
จ้ะ ขอบคุณแนวทางเจ้นุชเนาะจ้ะเนาะ
อืม จ้า
อันนี้เป็นแนวทางความฝันของเจ้นุชเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานสุขคนเด้อ เจ้นุชอวยพรนะจ้า
สาธุจ้ะ ก็ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ FC มันๆๆๆเฮงๆปังๆจ้า
จ้า คันงวดนี้เข้า งวดหน้าเจ้นุชก็สิมาเว้าให้ฟังอีกเนาะ
แม่นเว้าให้ฟังคือเก่า
เจ้นุชคนมีเซนส์เนาะจ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ